ผมชื่อสมปอง สิงห์ชู จากจังหวัดกระบี่เป็นนักธุรกิจ อดีตผมเคยเป็นครู พ่อแม่ผมคนยากจนทำนา เลี้ยงควาย การที่ผม มีธุรกิจใหญ่ได้นั้นความคิดผมเปลี่ยนจาก เดิมไปจากเป็นครู เงินเดือนไม่พอ จากเลขศูนย์ที่ผมทำธุรกิจครั้งแรก ทำธุรกิจแบบครอบครัวแบบแฟมิลี่ คือช่วยเหลือกันทุกคนในครอบครัวขายของเล็กน้อยแล้วก็ รับจ้าง พอผมมีทุนเยอะขึ้น ผมก็ลงทุนใหญ่การลงทุนใหญ่ต้องศึกษาเรื่องระบบ ต่างๆมีระบบบัญชีระบบตรวจสอบ วัตถุดิบ การศึกษาเรื่องระบบผมศึกษาจากบริษัทที่มีประสบผลสำเร็จแล้ว เช่นของ CP ของบริษัท National Sales and Service จำกัดของญี่ปุ่น Panasonic แล้วก็ ของผมมาประมวล การทำธุรกิจใหญ่ ต้องศึกษาเรื่องคนเรื่องบัญชีต้องทำ cash flow ทำกำไรขาดทุนออกมาให้ชัดเจนจึงไปกู้ธนาคารได้การกู้ธนาคารเยอะๆหลายร้อยล้านพันล้านนี่มันต้องมี ความรู้ความสามารถที่จะเขียนโปรเจกต์ออกมาทีหลังผมก็ทำโรงงาน สกัดน้ำมันปาล์มลงทุนเยอะ แล้วโรงงาน <coughs> ไบโอแก๊สไบโอแมส ร่วมทุนกับ เยอรมัน แล้วก็ทำโรงแรม ธุรกิจหลายอย่างทำรังนกนางแอ่นแล้วก็ทำบ้านจัดสรรทำห้างสรรพสินค้าสองห้าง โดยการใช้หลักการควบคุม ดูตัวอย่างจาก บริษัทที่เขาประสบผลสำเร็จเพราะเขาควบคุมคนอย่างไร ผมก็เลยใช้วิธีการแบบนั้นมาใช้กับผม แล้วก็ใช้ความรู้จากมหาลัยที่เรียนเป็นทฤษฎีต่างๆบวกเข้าไป ทำให้ ธุรกิจผมประสบผลสำเร็จสูงสุดในชีวิต ปริญญากิตติมศักดิ์ครั้งนี้ผมมีความรู้สึกพวกภาคภูมิใจมาก และมีความสำคัญต่อกับผมมาก ผมเห็นว่า มหาวิทยาลัยแห่งนี้ เป็นมหาวิทยาลัยใหญ่ ที่สุดแล้วก็มีเกียรติ ถ้าได้รับปริญญา แบบนี้ผมจะ ให้ลูกหลานได้ดูเป็นตัวอย่างเพื่อที่จะให้เขาดำเนินการ ทำเหมือนผม การรับปริญญานี้ผมไม่ได้เอาไปใช้อะไรแต่ผมเอาเพื่อเป็นเกียรติเพื่อเป็นตัวอย่างกับลูกหลานว่าคนเราอายุเยอะอายุมากอายุน้อยก็มีโอกาสเรียนไปได้ จนจบ ปริญญาดุษฎีบัณฑิตถือว่าเป็นสูงสุดของการเรียนรู้ แต่คนทุกคนจบแล้วการเรียนรู้ไม่มีจบเรียนกันจนทุกครั้งเรียนเรื่องชีวิตเรียนเรื่องคนอื่นเรียนเรื่องงานเรื่องการเรียนเรื่องที่เราจะประกอบธุรกิจอะไร การดำรงชีวิตอย่างไรในครอบครัวเป็นอย่างไรนี่เราก็ต้องเรียนรู้หมดคนถ้าเรียนรู้แล้วมันจะทำให้ชีวิตดีขึ้นคุณภาพชีวิตของ คนในชาติจะทำให้คนในชาติเราเจริญรุ่งเรืองตามประเทศอื่นได้ตามที่ประสบการณ์มาต้องเรียนรู้ปัญหาสารพัด ต้องเรียนรวดเร็วเร่งรัดงานทั้งหลาย ต้องศึกษา การงานทุกรูปแบบ ให้แยบคาย ยอมมอบกายมอบชีวิต พิชิตงาน สุดท้ายนี้ขอฝากข้อคิดให้กับทุกท่านขอฝากความคิด ที่เป็นประโยชน์ที่เป็นทัศนคติให้กับทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ